ไซส์แมว โอ้ ไซส์แมว โอ้ ไซส์แมวครับทุกคน ไซส์แมว คนเล็ก คนลิดว่าเล็กครับ โอ้ สุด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  โลกว่าแน่นอนครับ รุ่นนี้ โอ้ ไซส์เบ้อเร่อเลยครับ โอ้ แต้มใหญ่เลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ครับ ตัวยังใหญ่ครับผม ดำเมี่ยมเลย โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ สวยๆ ครับ เรียบร้อย แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง 10 วิครับตัวนี้ ไซส์สวยครับ เรียบร้อยครับ ไซส์ใหญ่อีกแล้ว ไซส์ใหญ่อีกแล้ว โอ้ย ไหนเนาะ โดนตรงไหนเนาะ โอ้ย เห็นแล้ว โอเคครับผม เก็บครับ
บ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน วันนี้ได้หา วันนี้ได้หา เนี่ย กลับบ้านครับผม